พี่หมูกินหน่วย ต้องย้ายป่ะวะ ขอบคุณจริงๆที่ใจ รั
บางคน
ก
เวลาพูดธรรมดาไม่รู้จะรู้สึกอะไร
ครับ
แล้วความรู้สึกมาช้าแต่พอร้องปุ๊บอะอินอินเราก็เริ่มเข้าใจความหมาย
ครับ
แล้วก็จะอินกับ character แล้วก็จะแบบ เล่นได้แต่พี่ถังเป็นแบบนั้น
ครับ
ทีนี้ครูต้องช่วยพี่ถังในการที่ว่า พี่ถังจะ reaction ยังไงตอนที่ผู้ใหญ่พูดว่า อ่ะตอนเนี้ย ตอนที่เนเน่พูดว่าฟังดีๆนะมีสตินะตอนที่เนเน่พูดว่าต่อไปนี้พวกเราจะไม่ยอมให้ครูเอากฎบ้าบออะไรนั่นน่ะมาควบคุมพวกเราอีกแล้วพวกเราจะปกครองกันเองตั้งแต่ตอนแรกที่เราพูดแล้วอะอาบน้ำวันละห้าทีมันผิดธรรมชาติทุกคนแบบใช่ยิ่งฮึกเหิมมันต้องมีอารมณ์แบบ มันแบบใช่ นอกจากเราพูดแล้วทุกคนเห็นด้วย ไม่พอ บีมยังแบบสนับสนุนไอเดียของเราอีกเรื่องของยูต้องคือ แบบใช่อันนี้ยิ่งแบบ
แรงขึ้น
คือหน้ามันต้องแบบหืม
มันต้องใส่ใจใช่ไหม
สะใจใช่ แต่หน้ามันต้องออกพี่ถังแล้วตอนที่พี่ถังหัวเราะอะแต่เมื่อกี้ข้อนี้คือพอเอามาคาบปุ๊บอะไอการหัวเราะแบบไม่เป็นธรรมชาติมันจะ
ครับ
พี่ถังเวลาพี่ถังหัวเราะอะ ถ้าพี่ถังไม่รู้สึกเฟกอะมันก็ไม่เฟกแต่ครูอะจะเห็นบางทีพี่ถังคิดไม่ออกหัวเราะไม่ทันก็เลยหัวเราะออกมาแบบเฟกเฟกแล้วคนดูก็เห็นว่ามันเฟก
ครับ ครับ ครับ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นพี่ถังต้องพี่ถังเป็นคนตลกข้างในอยู่แล้วอะ คือถ้าให้ขำอะเดี๋ยวพี่ถังก็จะแบบ <laughs> หาเรื่องขำอะไรของพี่ถังออกมาได้
ได้
เราต้องทำเออใช่ใช่ใช่จนมาทั้งเห็นเนเน่
ได้
reaction ตอนที่เนเน่พูดตอนนี้จะแม่เน่ เนเน่ไม่เคยพูดอะไรเลยแต่อยู่ดีเนเน่บอกว่าเราจะปกครองกันเองความรู้สึกมันคือไง
ตกใจ
เออแล้วตกใจต้องทำแล้วเป็นยังไง เออ ได้ได้งั้นต้องเล่นให้ชัดนะเพราะว่ามันไม่ต้องถึงขนาดแบบนี้
เออมันเยอะไป
มันอาจจะแค่แบบ โอ้ อารมณ์มันคือ ห้ามพูดคำหยาบนะมันจะเป็นแบบ เออนึกออกไหมเรานิ่ง เออแต่หน้าต้องค้างไว้คือทุกอารมณ์พี่ถังห้ามเล่นแล้วปล่อยออกไปเหมือนปล่อยอารมณ์นั้นออกไปไม่ได้พี่ถังต้องแบบ ละค้างมันถ่ายรูปค้างไว้เหมือนตอนที่เราถ่ายภาพนิ่งเออค้างไว้จนกระทั่งมีอะไรใหม่เข้ามา
ครับ
ถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้
ครับ
อ่ะลองเล่นต่อไปนี้พวกเราจะไม่อยากให้พวกเราเนี่ยพวกเราอ่ะฟังด้วยนะ แต่ในระหว่างที่ฟังคือสะใจอยู่ยังสะใจอยู่จากอารมณ์เดิม ต่อไปนี้พวกเราจะ ว่าจะประคองกันเอง
ใช่
อืม อันนี้อาจจะ
มันต้องช้ากว่านี้ไหมครับ
หรืออาจจะแบบ
ใช่
ลองแบบ เออเออ จะจะเล่นใช่ถูกปะ
ครับ
ถ้ามันอาจจะเป็นใช่แบบอึ้งอึ้งเลยไม่ต้องแบบอย่างนี้ก็ได้แบบใช่
ครับ
ใช่เหรอวะมันเป็น
อ๋อ ใช่
เออดี reaction นี้นะจำไม่ได้นะ เขียนไหมเดี๋ยวไม่ต้องเขียนจำได้จะคอยดู
อ๋อจำได้ ใช่
ไม่ อันนี้ยังเด้งออกมา มันต้องเป็นอารมณ์ใช่
ใช่
ก็ช็อกที่เขา